สวัสดีครับแฟนๆรายการ การ์เด้น คนมักเลาะ โดยกับผมนายการ์เด้น กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้ผม จะมาแนะนำท่านในอีกแอปแอปหนึ่งซึ่งหลายๆท่าน คงเจอปัญหาเหมือนกันเกี่ยวกับการนำฉากหลังออก ฉากหลังที่เราไม่ต้องการออก นะครับ ฉากหลังที่ว่านี้ก็ บางท่าน อาจจะเจอปัญหาอย่างฉากหลังมีคนเดินผ่านฉากหลังมีสิ่งของที่เราไม่ต้องการ นะครับ แล้วนำไปแปะที่ฉากหลังที่เราต้องการสวยงาม ถือว่าโปรแกรมนี้โปรแกรมที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ใช้งานได้ดีทีเดียว ที่สำคัญนั้นเป็นโปรแกรมฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์ด้วย โปรแกรมที่ว่านี้นั่นก็คือโปรแกรม CapCut ฟังอีกครั้งนะครับโปรแกรม CapCut ส่วนหน้าตาจะเป็นอย่างไร และการใช้งานเป็นอย่างไรนั้น ผมจะ แนะนำและก็จะนำพาทุกท่านไป เรียนรู้พร้อมๆกัน สำหรับท่านที่ยังไม่เคยใช้ ก่อนที่จะเข้าสู่แอปพลิเคชัน CapCut นั้น ฝาก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องของ Garden คนมักเลาะด้วยนะครับ พร้อมกันแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปที่ โปรแกรม CapCut ได้เลยครับ นะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่โหลดนะครับให้ไปโหลดมานะครับ ท่านที่ใช้ Android ก็ไปที่ Play Store นะครับ ส่วนท่านใดที่ใช้ iOS ก็ไปที่ App Store นะครับ เข้ามาที่ Google ไม่ใช่ Play Store นะครับ นี่ CapCut นี่ CapCut จะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ กด CapCut เข้าไปนี่ครับ CapCut เจอคำ CapCut อันนี้ผมติดตั้งไว้แล้วครับ กดเข้าไปที่ติดตั้งโหลดเข้ามาปุ๊บ ขึ้นหน้าตาขึ้นมาแล้วก็เปิดเข้าไปเลยครับ ขึ้นมาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับขึ้นมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ ขึ้นมา โหลดเสร็จแล้วเปิดเข้ามาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ช้าๆนะครับ ท่านเข้ามาแล้วเจอคำว่าโปรเจกต์ใหม่ ท่านกดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปโปรเจกต์ใหม่นะครับ โปรเจกต์ใหม่ ตอนนี้ท่านจากได้ฉากหลัง ฉากหลังใช่ไหมครับ ท่านกดเข้าไปที่รูปภาพนะครับ รูปภาพ รูปภาพที่เราโหลดไว้ หรือว่ารูปภาพที่ท่านมีอยู่ อยากได้รูปภาพไหน อันนี้เดี๋ยวผมจะเยอะก็เลยหายากซะหน่อย อ่าสมมติว่าผมเอาฉากนี้เป็นฉากหลัง รูปสีเขียวๆนี่นะครับ นี่เจอแล้ว เราเจอรูปไหนเราก็เอารูปนั้น สมมติว่าผมเอารูปนี้ครับ แตะเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้ามาเพิ่มเลยครับ นี่ เพิ่ม เราก็ลากไว้นะครับ สมมติว่าวิดีโอเรามันยาวสักสองนาทีสักนาทีหนึ่งเราก็ลากยาวไปเลยครับกดลากยาวเลยครับประมาณสักนาทีหนึ่งได้สักนาทีหนึ่งนะครับ สมมติเอาสักนาทีหนึ่งได้นาทีแล้วสมมติว่าได้นาทีแล้ว ทีนี้เราจะเอารูปที่เราถ่ายไว้นะครับ รูปที่เราถ่ายไว้ รูปที่เราถ่ายไว้ หรือว่าวิดีโอที่เราถ่ายไว้เพื่อมาตัดฉากหลัง เราจะทำยังไงนะครับ หลังจากที่เราได้ฉากหลังแล้ว ลากมาจนสุดแล้วกลับขึ้นมานะครับ ท่านดูแถวข้างล่างนะครับ เห็นคำว่า overlay ไหมครับ overlay overlay นะครับ overlay ท่านกดเข้าไปเลยครับ เพิ่ม overlay นะครับ เพิ่ม overlay กดไปที่เพิ่ม overlay ครับ นี่ แล้วก็เอาวิดีโอที่เราถ่ายไว้ที่เราไม่ต้องการฉากหลัง หามาครับ วิดีโอที่เราถ่ายไว้ รูปนี้ผมถ่ายที่กระท่อม ที่เถียงนานะครับนี่ผมถ่ายไว้ที่เถียงนานี่ผมเอาแตะปั๊บนี่เพิ่มครับ เพิ่มเข้าไป นี่ครับ เพิ่มเข้าไป แล้วก็ไล่ดูว่ามันความยาวมันเท่ากันไหมกับภาพที่เราทำไว้เมื่อสักครู่นี้ถ้ามันไม่เท่ากัน เราก็ไปแตะข้างบนครับ แล้วลากให้มันเท่ากับวิดีโอเราก็ได้นะครับถ้า overlay เรายาวเราก็ย่อขึ้นมาก็ได้ครับ เห็นไหมครับ ได้แล้วนะครับ overlay ที่เราต้องการ หลังจากนั้น ด้านล่างสุดเรามาเลื่อนหาครับเลื่อนหาคำว่าลบพื้นหลัง คำว่าลบพื้นหลังครับลบพื้นหลัง เดี๋ยวนะครับผม ตัดมาใหม่ก่อนให้มันทันพอดี นะครับเข้ามาที่คำว่าลบพื้นหลังนะครับ เห็นไหมครับข้างล่างที่ข้างล่างที่แถวตัวอักษรเลื่อนหา คำว่าลบพื้นหลังเรา แตะเข้าไปเลยครับที่คำว่าลบพื้นหลัง เห็นไหมครับหายแล้วครับพื้นหลังหายไปแล้ว พื้นหลังหายไปแล้วแต่ว่ารูปยังลอยอยู่ เรามาแตะที่นี่นะครับ นี่ครับใช้นิ้วคลี่ขยาย หรือ เลื่อนรูปภาพไปไว้มุมไหนก็ได้ครับที่เราต้องการ เราอยากให้มันใหญ่แล้วก็เลื่อนขึ้นไป อยากให้เล็กก็เลื่อนลงมานะครับนี่เห็นไหมครับ นะ เนียนไหมครับภาพกระท่อมผมเมื่อกี้หายไปแล้วนะครับ นะครับภาพกระท่อมผมหายไปแล้ว ใช้นิ้วคลี่เอานะครับคลี่ คลี่รูป คลี่รูปนะครับแตะที่รูปก็คลี่เอานะครับอยากได้รูปใหญ่รูปเล็ก ใช้นิ้วคลี่เอานะครับแล้วก็เลื่อนลงมาไม่ให้เห็นรอยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนียนเลยนะครับทีนี้เรามาลองเพลย์ดู
ครับเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับ โปรแกรม CapCut ที่ ผมนำมา ให้ทุกท่านได้ใช้งานกันนั้น ลองใช้กันดูหรือยัง หรือท่านไม่เข้าใจอย่างไรก็ลองใช้ดูใช้บ่อยๆมันจะเกิดทักษะนะครับ ผมเองก็เพิ่งเอามาลองใช้
ผมว่าเนียนกว่า Photoshop นะครับเนี่ย การลบพื้นหลัง
ก็ถือว่าเนียนเลยทีเดียวนะครับ ในการที่
สังเกตว่ารูป
นำฉากหลังออก
overlay ผม รูปวิดีโอผมนั้นข้างหลังจะเป็นกระท่อมเถียงนานะครับ
นะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องของการ์เด้นคนมักเลาะ โดยกับผมนายการ์เด้นด้วยนะครับ คลิปหน้านั้น จะมีอะไร หรือจะนำทุกท่านมาพบกับอะไรนั้น
เป็นยังไงบ้างครับ
คอยติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ กับผมนายการ์เด้น
เห็นไหมครับมันกำลังลบไปเรื่อยๆลบพื้นหลังมันก็จะบอกกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อยู่นะครับเห็นไหมครับ ภาพพื้นหลังหายแล้วก็เลื่อนมาหารูปเราที่เราสุดนะครับ ก็จะได้พอดีกันเป๊ะพอดีเลย เห็นไหมครับ ครับกำลังลบพื้นหลังอยู่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านไม่ต้องกังวลนะครับ ท่านทำไปเรื่อยๆ นะครับ อืมอยากเสร็จแล้ว เอาแล้วท่านถามว่าแล้วที่พอเสร็จปุ๊บมันจะมี ลายน้ำ ข้างหลัง ทำยังไงไม่ให้มีไม่มีปัญหาครับ เราแตะที่ คำว่าบทส่งท้ายนะครับ ด้านหลัง ลบได้เลยครับ ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้วครับนะหายแล้วครับ เราอาจเพิ่มรูปภาพใหม่ก็ได้นะครับ นะครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับ
ผมว่าเนียนเลยนะครับนี่การตัดตัดเบื้องภาคหลังออก เนียนเลยนะครับโปรแกรมนี้ หลังจากนั้นมากดที่ลูกศรด้านบนนะครับเพื่อที่จะ Export นะครับ ให้กดตกลงเลยนะครับ นี่รายละเอียดนะครับ เขาตั้งไว้อัตโนมัตินะครับที่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี แล้วก็ สามสิบ frame rate นะครับกดส่งออกเลยครับ เหมือนกันครับในช่วงที่ Export อยู่ อย่าให้จอดับนะครับ อย่าล็อกหน้าจอนะครับ ก็กดแตะไว้แตะไว้จนกว่า จะ render เสร็จหรือว่าจะ โหลดเสร็จนะครับ นี่ขั้นตอนการโหลดก็อยู่ก็อยู่ข้างบนนะครับโหลดอยู่ ขึ้นอยู่กับความยาวของคลิปนะครับ ขึ้นอยู่กับความยาวของคลิปว่าเราจะโหลดนานโหลด ช้านะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ง่ายนะครับ แล้วเป็นภาษาไทยด้วย ที่สำคัญเป็นภาษาไทยด้วย ใช้งานง่าย อ่านเข้าใจง่าย นะครับ ท่านใดที่ ยังไม่เข้าใจก็ ลองลองเอาฝึกไปใช้ดู ฝึกใช้บ่อยๆจะเกิดทักษะนะครับ ถือว่าโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรม ตัดวิดีโอฉากหลัง ได้เนียนได้เยี่ยมจริงๆครับ เท่าที่ผม เห็นมานะครับ โปรแกรมนี้ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้อย่าไปแตะต้องมัน อันนี้คือแชร์นะครับ อย่าไปแชร์ แล้วก็กดข้างบนมุมขวานะครับ คำว่าเสร็จสิ้น นี่ครับ มันก็จะอยู่ในโปรเจกต์ของเรา นะครับ มันมีแก้ไขได้เห็นไหมครับ ถ้าเราแก้ไข Export เอ้ย แก้ไขโปรเจกต์ตัวไหนเราก็ แก้ไขได้เลยครับ กดออกได้เลยครับ กดออกได้เลยครับ จากนั้นเรามาดูที่แกลเลอรี่รูปของเราครับ เห็นไหมครับ มันจะมาขึ้นตรงนี้ ลองเปิดดูนะครับที่แกลเลอรี่ของเรา
CapCut ที่ ผมนำมา ครับเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับโปรแกรม CapCut ที่
เห็นไหมครับ
ผมนำมา ให้ทุกท่านได้ใช้งานกันนั้น
เนียนไหมครับ
ลองใช้กันดูหรือยัง
ผมว่าเนียนเลยนะครับ <laughs> ผมว่าเนียนเลยนะครับนี่สุดยอดจริงๆครับ การฉลุหลังวิดีโอ ด้วยโปรแกรม CapCut โอ้โห
ครับเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับ โปรแกรม CapCut ที่ ผมนำมา ให้ทุกท่านได้ใช้งานกันนั้น ลองใช้กันดูหรือยัง หรือท่านไม่เข้าใจอย่างไรก็ลองใช้ดูใช้บ่อยๆมันจะเกิดทักษะนะครับ ผมเองก็เพิ่งเอามาลองใช้ ก็ถือว่าเนียนเลยทีเดียวนะครับในการที่ นำฉากหลังออก นะครับ สำหรับคลิปนี้ ฝากด้วยนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กด ไลค์กดแชร์ในช่องของ Garden คนมักเลาะ โดยกับผมนาย Garden ด้วยนะครับ คลิปหน้านั้น จะมีอะไร หรือจะนำทุกท่านมาพบกับอะไรนั้น คอยติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ กับผมนายการ์เด้น ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ